คุณเคยรู้สึกไหมว่าแผนในหัวดีมาก แต่พอเอาจริงกลับพัง เพราะใจไม่ถึง คุณรู้ไหมว่าความสำเร็จไม่ได้วัดกันที่แค่ความเก่ง แต่วัดกันที่ความมั่นคงทางใจมากกว่า หลายคนไม่ขาดความรู้แต่ขาดความมั่นใจที่จะลงมือทำ หลายคนเริ่มต้นดี แต่ใจไม่แข็งพอจะเดินต่อในวันที่เหนื่อย หลายคนกำลังจะสำเร็จอยู่แล้ว แต่ยอมแพ้ก่อนแค่เพราะใจสั่นไหว นั่นแหละ จิตใจคือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุด ถ้าเราฝึกให้แข็งได้ มันจะกลายเป็นเกราะคุ้มกันเราจากความกลัว ความล้มเหลว และคำดูถูกจากคนอื่น ฝึก 3 ข้อนี้ให้เป็นนิสัยแล้วคุณจะใจแข็งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ข้อ 1 ฝึกอยู่กับความไม่แน่นอนให้เป็น อย่ารอให้ทุกอย่างชัดเจนก่อนจึงลงมือ เพราะชีวิตจริงไม่มีความชัดเจนให้เราตลอด ลองตั้งเป้าเล็กๆแล้วลุย แม้จะยังไม่รู้ทุกอย่าง ข้อ 2 ฝึกให้ตัวเองไม่ต้องเก่งทันที ความสมบูรณ์แบบคือกับดัก คนที่จิตแข็งคือคนที่กล้าพัฒนา แม้จะเริ่มจากศูนย์ ทุกครั้งที่กลัวให้พูดกับตัวเองว่าฉันกำลังเรียนรู้ไม่ใช่สอบตก ข้อ 3 ฝึกฟังเสียงในใจตัวเองมากกว่าเสียงคนอื่น ถ้าคุณใช้ชีวิตตามเสียงคนอื่น คุณจะหลงทาง แต่ถ้าคุณกล้าฟังเสียงข้างในแล้วเดินตามมัน คุณจะพบเส้นทางของตัวเองที่มั่นคงกว่า แค่ฝึก 3 ข้อนี้ซ้ำๆทุกวัน คุณจะเริ่มรู้ว่าใจที่เคยอ่อนแอเริ่มนิ่ง ใจที่เคยลังเลเริ่มมั่นคง และใจที่เคยสั่นไหว จะกลายเป็นใจที่แข็งแกร่งกว่าที่คุณเคยเชื่อว่าคุณทำได้ ถ้าคุณชอบแนวคิดแบบนี้อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะคะ เพราะยังมีอีกหลายเรื่องที่จะช่วยให้คุณเปลี่ยนชีวิตจากข้างใน เริ่มจากวิธีคิดที่ใช่